มีดวงตาเฝ้ามอง มีมือคอยประคอง อยู่เคียงข้างเธอ
ครอบครัวหนูมีทั้งหมด5คนค่ะ มียาย มีแม่ แล้วก็มีหนู แล้วก็น้องอีก2คนค่ะ สงสารแม่ สงสารแม่ที่แม่ทำงานคนเดียว แล้วก็เลี้ยงพวกหนูด้วย ไม่มีใครช่วยค่ะ ก็จะบอกว่า แม่เดี๋ยวหนูช่วยหาเงิน เดี๋ยวหนูจะแบ่งเบาภาระแม่ อยากให้ครอบครัวมีความสุขค่ะ
มีเพียงแม่และน้องๆที่ยังเล็ก เด็กหญิงวัย 12 จึงเรียนรู้ที่จะสู้ สู้ให้เหมือนกับแม่ และนี่คือคนเก่งหัวใจแกร่งคนที่ 816นี่คือบ้านของยาย เฟิร์สเคยอยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิดจนถึงอายุ 11 ปี
ถ้าทำงานเขาก็จะเอาหนูไปด้วยอะค่ะ ยายต้องทำงานตลอดเลย ต้องหางานทำตลอดเลยค่ะ
เลี้ยงมาตั้งแต่เกิดจะซื้อนมแพมเพิร์สนี่คนเดียว บางทีก็ไปรับจ้างก่อสร้างพะเนี้ย
อยู่กันแบบไม่มีไฟฟ้าและใช้น้ำประปาหมู่บ้าน
ยายก็ไม่มีที่ดินของตัวเอง ก็ที่นี่ก็เปลี่ยว เมื่อก่อนตรงนี้ก็เป็นป่าช้า น้ำกินก็จะใช้น้ำฝน ส่วนน้ำใช้ก็จะใช้น้ำประปาหมู่บ้าน ตอนนี้ก็น้ำไม่ไหลมาเดือนนึง
ส่วนรายได้ของยายมาจากการรับจ้าง
ตอนแรกเขาทำก่อสร้างอยู่ค่ะ แต่ตอนนี้เขาไม่ได้ทำแล้ว เพราะเขาแก่แล้วทำอะไรไม่ไหวต้องไปรับจ้างทั่วไปค่ะ
บางทีก็เป็นลมบางทีก็ไม่สบายอยู่บ้านนะ
แม่ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดตอนเฟิร์สอายุได้2 ขวบ แม่กลับบ้านมาอีกครั้งพร้อมน้องชายต่างพ่อ1 คน
ไปด้วยกันไม่ได้นี่ก็เลยขอแยกดีกว่า ก็เลี้ยงลูกคนเดียวมาตลอด แม่ก็จะเป็นคนช่วยเลี้ยงบ้าง หาหนทางทำทุกอย่างเลยค่ะ คือต้องสู้ เพราะว่าเรามีมาแล้ว เราทำเขาเกิดมาแล้ว เราต้องเลี้ยงได้
แม่แบกภาระเลี้ยงลูกทั้ง3คนด้วยตัวเอง โชคดีมีผู้ใหญ่ที่รู้จักให้โอกาสแม่ได้มีงานทำ
ทางเราต้องการผู้ช่วยแพทย์แผนไทย พี่ก็เลยเห็นว่าหนึ่งน่าจะเป็นบุคคลที่เหมาะสมเลยติดตามให้ไปเรียน
หนูก็เลยบอกสนค่ะ เพราะว่าจะได้เข้ามาทำงานในอนามัย ก็ไปเรียนอยู่ที่เพชรอะค่ะ ประมาณเดือนกว่าๆ
หนึ่งเขาต้องรับผิดชอบลูกถึง3คนนะคะ ก็เลยอยากจะช่วยว่างานตรงนี้มันก็ค่อนข้างมั่นคงถึงจะรายได้น้อยนิดหนึ่งแต่ก็ยังมั่นคงอยู่อะค่ะ
เดินมานี้ดิน้ำมัน
จุดหมายปลายทางหลังเลิกเรียนของเฟิร์สคือที่ทำงานของแม่
รักอะไรนะ
ตอนเย็นๆเนี่ยเราก็ให้โอกาสว่าถ้ามาแล้วถ้าอยู่เวรก็ให้เด็กๆมาอยู่กับเราด้วย
สวัสดีแม่ก่อน แม่สวัสดีค่ะ
เพราะว่ารพ.สต.ก็เหมือนสโลแกนในใกล้บ้านใกล้ใจอยู่แล้วเราก็ดูแลกันไปนะคะ
ป้าเขาก็ใจดีค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นยังไงวันนี้
ถ้าเกิดจะใช้คอมทำการบ้านเขาก็ให้ใช้ค่ะ ทำการบ้านด้วยก็ดูน้องด้วย
รายได้วันละ300 บาท แต่ต้องเลี้ยงลูกถึง3คน มีค่ากิน ค่าอยู่ และค่ารถไปโรงเรียนของเฟิร์สด้วย
ค่ารถรับส่งเดือนละ500แม่ก็ต้องจ่ายค่ารถค่าขนม เงินที่แม่ได้แม่ก็ต้องไปจ่ายบ้านเช่าด้วยเดือนละ1,500
ตอนนี้แม่เฟิร์สและน้องๆออกมาอยู่บ้านเช่าแล้ว ส่วนยายยังอยู่ที่เดิม ช่วงนี้ยายเป็นลมบ่อย น้องชายจึงไปคอยดูแล รายได้น้อยต้องมีอาชีพเสริม และเฟิร์สก็เป็นผู้ช่วยคนสำคัญของแม่
แม่ก็ไปวางขายที่อนามัยครับ วางขายทุกวันค่ะ แต่วันพุธจะเยอะหน่อยค่ะ เพราะมีคนไข้เยอะ กล่องละ25 บาทค่ะ
สลัดโรลกล่องเล็กๆเหล่านี้ทำให้เฟิร์สกับน้องๆมีเงินไปโรงเรียน
จะเอามาหมุนเวียนเพื่อให้ลูกไปกินโรงเรียน ถ้าเป็นวันธรรมดาได้ประมาณ 250-300 ค่ะ แต่ถ้าเป็นวันพุธก็จะได้ถึงประมาณ 400-500 ค่ะ
พ่อมีครอบครัวใหม่แล้วและไม่ได้ส่งเสีย แต่เฟิร์สยังมีป้าซึ่งเป็นพี่สาวของพ่อคอยช่วยเหลือหลานคนนี้มาตลอด
เขาเป็นหลานไงเราก็จะทิ้งเขาก็ไม่ได้เพราะว่าพ่อแม่ก็แยกทางพันเนี้ยแต่เราก็ยังว่าเป็นหลานเราเราก็อยากเลี้ยงดูเขา
เห็นแม่เหนื่อยหนูจะช่วยแม่ค่ะหนูสงสารแม่ แม่ทำงานคนเดียวเลี้ยงหนู3 คนค่ะ
เสาร์อาทิตย์เขาจะต้องมาประจำเขาบอกเขาไว้ว่าพอเสาร์อาทิตย์มาช่วยป้าทำงานป้าจะได้ให้ตังค์ไปกินขนมไม่ต้องไปเอาที่แม่จะได้ให้น้องกินมั่ง
เฟิร์สช่วยงานที่ร้านของป้าตามแรงที่พอทำไหว เงินเพียงไม่กี่ร้อยบาทที่ได้จากการทำงานด้วยตัวเองจึงมีค่ามากกว่านั้น
สั่งแล้วค่ะ ค่ะ มีอะไรบ้างจ๊ะข้าวผัดหมูใหญ่ต้มยำปลาทูทอดไข่เจียวบางวันก็เอาตังค์ที่ได้มาจาก ทำงานก็เอาไปกินถ้าแม่ไม่มีตังค์ให้ค่ะ ก็รู้สึกดีใจที่หาเงินได้แล้วก็ไปช่วยแบ่งเบาแม่ด้วยค่ะ
ก็จะบอกกับเฟิร์สตลอดอะค่ะว่า แม่จะพยายามส่งเรียนให้จบถึงไม่มีตังค์ก็ พยายาม เพราะว่าไม่อยากให้เฟิร์สมาลำบากแบบหนึ่งอะค่ะ
ชีวิตลำบากแค่ไหน เฟิร์สก็ยังยิ้มได้ เพราะมีแม่และผู้ใหญ่รอบข้างช่วยกันประคับประคอง
เราก็จะให้เด็กเนี่ยเขียนประวัติส่วนตัวของตัวเอง ครูก็จะเอามานั่งอ่าน พออ่านปุ๊บมาถึงของเฟิร์สเนี่ยเราก็จะสะดุดตาว่าเด็กรับจ้างทำงานร้านอาหาร และเด็กตัวนิดเดียว เราก็ยิ่งอยากยื่นมือเข้าไปช่วยมากขึ้น อยากให้น้องเขามีอนาคตที่สดใส ดูเขาเป็นคนเศร้าหมอง อยากให้แบบร่าเริงสดใสเหมือนเด็กคนอื่นเขาค่ะ
Stand up please ก็จะตั้งใจเรียนแล้วก็หางานทำที่มั่นคงแล้วก็รายได้ดีค่ะ อยากให้ครอบครัวมีความสุขค่ะ
ใจอ่อนเยาว์เจ้าอ่อนไหวฝันแห่งวัยเหมือนไกลเกินจริงเหนื่อยและล้าศรัทธาอย่าทิ้งรักให้จริงทุกสิ่งที่ฝัน
โครงการสานรักโดย AIS มอบทุนการศึกษาให้เฟิร์สเด็กหญิงสุภลักษณ์มีลาภจนจบปริญญาตรีหรือเทียบเท่าพร้อมกันนี้มอบทุนช่วยเหลือครอบครัวอีก 10,000 บาทและโครงการสานรักได้มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนเมืองปราณบุรีด้วย คนเก่งหัวใจแกร่งอีกคนจากบ้านมาไกลแต่ไม่เคยลืมเป้าหมายสำคัญนั่นคือจะกลับไปเพื่อช่วยให้ทุกคนในครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้น นันทนาสุแก้วหรือแป้งจากบ้านเกิดที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนมาขออาศัยญาติอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ พ่อแม่ของแป้งไม่มีเงินส่งเสียให้เรียนต่อชั้นม.4 แป้งจึงทำงานหาเงินเรียนด้วยตัวเอง หลังได้รับทุนการศึกษาจากโครงการสานรักโดย AIS แป้งได้เรียนมหาวิทยาลัยสมความตั้งใจ และตอนนี้เธอทำเป้าหมายแรกสำเร็จแล้ว
ตอนนี้ก็เรียนจบจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้เชียงใหม่ค่ะ สาขาพืชสวนคณะผลิตกรรมการเกษตรค่ะรอรับปริญญาพระราชทานปริญญาบัตรช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
แป้งใช้ชีวิตผูกพันกับการเกษตรมาตั้งแต่เด็กจึงมีเป้าหมายคือนำความรู้กลับบ้านเกิด
เริ่มฝึกงานตอนปี 4 เทอม 2 แล้วก็ได้ไปฝึกที่วิสาหกิจชุมชนวนเกษตรเขาฉกรรจ์ เกี่ยวกับการปลูกป่าเกี่ยวกับการทำเกษตรแบบใช้ทุนให้น้อยที่สุด แล้วก็ได้องค์ความรู้จากตรงนี้ ก็ได้เอาผักบางอย่าง แล้วก็เอาไส้เดือน แล้วก็เอาเป็ด เอาไก่เล็กๆน้อยๆกลับไปบ้านด้วย แล้วก็ตอนนี้แม่ก็ขยายพันธุ์ไส้เดือนให้อยู่
มองเห็นคุณค่าของโอกาสที่ได้รับและต่อยอดเพื่อพัฒนาชีวิตอย่างไม่สิ้นสุด
ก็มีโครงการสานรักคนเก่งหัวใจแกร่งก็ที่แบบเข้ามาช่วยเหมือนมาสานฝันให้เรามีความหวังกับอนาคตมากขึ้นว่าอนาคตของเราต้องดีกว่านี้อะค่ะ แล้วก็โทรไปหาพ่อกับแม่บ่อยๆ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่าครอบครัวก็คือสิ่งสำคัญที่สุดเลยที่เป็นแรงผลักดันของแป้งที่จะแบบต่อสู้กับชีวิต ได้
แป้งมาถึงวันนี้เพราะมีโอกาสและคุณผู้ชมทุกท่านก็สามารถให้โอกาสกับเด็กๆทุกคนได้นะคะพบเห็นคนเก่งหัวใจแกร่งบอกเล่าเรื่องราวมาได้ที่แฟนเพจสานรักคนเก่งหัวใจแกร่งและอย่าลืมช่วยกันชมและแชร์เรื่องราวของเด็กๆสวัสดีค่ะ